สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ โดย หนึ่ง คู่จะเป็นลีกสูงสุดของสวีเดนนะมอลบี้พบมัลโม่ครับ และก็อีก สอง คู่เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกา อินเตอร์มิลานพบฟลูมิเนเซ่แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้พบอัลฮิลาลซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ลีกสูงสุดของสวีเดนกันก่อนนะครับมัลบี้พบมัลโมคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนนะมัลบี้ปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางนะครับแข่ง สิบสาม นัดมี สามสิบ คะแนน ส่วนมัลโมครับอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางแข่ง สิบสาม นัดมี ยี่สิบสอง คะแนนฤดูกาลนี้มัลโมฟอร์มตกชัดเจนนะ ห้านัดล่าสุดของมัลบี้ครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยแบ่งเป็นชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ส่วนมัลโมครับห้านัดล่าสุดพวกเขาชนะได้แค่ สอง นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้กันไป สอง นัดนะครับคู่นี้นะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะเป็นมัลบี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเป็นมัลบี้เนี่ยชนะไปได้ สาม นัด เป็นมัลโมชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัด ซึ่งถ้าเราไปดูที่ฟอร์มในบ้านของมัลบี้นะครับสามนัดล่าสุดที่เจอมัลโมพวกเขาไม่เคยแพ้เลยนะครับฉะนั้นฟอร์มที่ดีกว่าของมัลบี้ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็สถิติที่เจอกันในบ้านของมัลบี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามัลบี้ดีกว่าครับวันนี้อัตราต่อรองออกมาเสมอกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าลุ้นทันเจ้าบ้านครับแล้วก็ถ้ามัลบี้ชนะวันนี้เนี่ยพวกเขาจะหนีฮามาบี้ไป สาม แต้มและแข่งเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างมัลบี้ครับผมต่อด้วยคู่ที่ สอง เราไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกาครับอินเตอร์มิลานพบฟูมินิเซ่คู่นี้แข่งกันตีสองนะอินเตอร์มิลานจากกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับแล้วก็ฟูมินิเซ่จากบราซิลนะคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฉะนั้นเราอ้างอิงจากฟอร์มช่วงหลังกันเอาเนาะอินเตอร์มิลานใน ห้า นัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แล้วก็เป็นการไม่แพ้ใครในรายการนี้นะเสมอไป หนึ่ง นัดแล้วก็ชนะ สอง นัดนะครับส่วนฟูมินิเซ่ครับห้านัดล่าสุดฟอร์มดีนะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยแบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ สอง ในรายการนี้เสมอ สอง ชนะ หนึ่ง ไม่แพ้ใครเช่นกันนะถ้าเราดูจากฟอร์มเนี่ยฟูมินิเซ่ดูไม่เป็นรองนะครับแต่ถ้าเราดูมาตรฐานฟุตบอลแล้วก็คุณภาพผู้เล่นเนี่ยอินเตอร์ก็ยังเป็นต่อนะและวันนี้เนี่ยชนะแค่ลูกเดียวก็เพียงพอนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้อินเตอร์จะสามารถเฉือนชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับต่อด้วยคู่สุดท้ายครับยังเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะแมนเชสเตอร์ซิตี้พบอัลฮิลาลนะครับคู่นี้แข่งกัน แปดโมงเช้านะแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียนะคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็นซาอุดิอาระเบียทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลเนี่ยชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะฟอร์มห้านัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีมากครับพวกเขาชนะรวดห้านัดเลยนะโดยในรายการนี้พวกเขาก็ชนะได้สามนัดรวดนะครับแล้วก็ยิงไปได้ถึงสิบสามประตูต้องบอกว่าฟอร์มแรงมากส่วนอัลฮิลาลครับห้านัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับแบ่งเป็นชนะสองนัดแล้วก็เสมอสามนัดรายการนี้ไม่แพ้ใครเช่นกันครับชนะหนึ่งเสมอสองอย่างที่บอกครับคู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวแล้วเป็นอัลฮิลาลชนะได้แต่ ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงนี้เนี่ยยากครับที่อัลฮิลาลจะยังยันอยู่นะ คือผมมองว่าซิตี้ชนะ หนึ่ง ประตูใสๆเลยครับ เม็ดที่ สอง ผมก็มองว่าลุ้นได้และเผลอๆนะครับ คู่นี้จะชนะเกิน หนึ่ง ประตูหรือมากกว่า สอง ประตูด้วย ฉะนั้นมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สรุป สาม คู่วันนี้ครับมัลบี้มัลโมมองไปที่มัลบี้ครับ อินเตอร์มิลานฟูมิเนเซ่มองไปที่อินเตอร์มิลาน แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อัลฮิลาลมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สุดท้ายผมฝากครอบครัวเดอะแชมเปี้ยนไว้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ